ครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ ก็วันนี้ มาถ่ายทำคลิปที่ พูดคุยกันนะครับ มีประเด็นที่อยากจะพูดคุยเนื่องจากช่วงก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำเป็นคลิป short นะครับคลิป short แล้วก็คลิปสั้นนะครับ เพราะว่าเห็นว่ากระแสในการที่ชอบดูกันเนี่ย หลังๆจะชอบดูคลิปสั้นๆที่ไม่เกิน1 นาทีกันนะครับ ก็เลยไม่ได้อธิบายอะไรที่ชัดเจนนัก แล้วก็คนที่เข้ามา รับชมเนี่ยก็จะ มีปัญหานะครับมีคำถาม เพราะเขาจะดูคลิปสั้นแล้วก็ไม่เกิดความเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ไปติดตามดู คลิปเก่าๆนะครับ ก็จะถามมาหลากหลายนะครับ แต่ประเด็นที่ผมเป็นห่วงมีอยู่ประเด็นเดียวนะครับ ก็คือประเด็นเรื่องฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ ตัวอยู่ในกระป๋องนี้นะครับ ที่ หลายๆท่านนะครับยังไม่เข้าใจนะครับ ก็มาพูดคุยกันเรื่องเอทิลีน ถ้าท่านไหนที่ เคยเรียนทางสายวิทยาศาสตร์นะครับ สายวิทย์ไม่ว่าจะเป็นมัธยมหรือว่าทางอุดมศึกษานะครับ ในวิชาชีววิทยาเนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่เราเรียนก็คือเรื่องฮอร์โมนพืชนะครับ ถ้าเราย้อนดูหรือท่านไหนที่ไม่ได้เรียนก็สามารถค้น Google และอ่านดูได้นะครับ ว่า ฮอร์โมนพืชเนี่ยมันมี 5 ชนิดหลักๆนะครับ ส่วนใหญ่จะมี 5 ชนิดหลักๆ แค่นี้เป็นหลักๆ เป็นแกนที่เราเรียนกัน อาจจะมีตัวแตกย่อยไป แต่ว่า จะมีหลักอยู่ 5 ตัวนะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ มีออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน เอทิลิน แล้วก็ แอบไซซิก acid แต่ละตัวก็ทำหน้าที่ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นฮอร์โมนฮอร์โมนก็คือเป็นสารที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชนะครับ หลักๆ ง่ายแค่นี้นะครับ ซึ่ง หนึ่งในตัวที่เราใช้ในวงการยางพาราก็คือตัวเอทิลีนก็คือ1 ใน 5 ของฮอร์โมนพืชนะครับ หลายท่านที่เห็นการใช้เอทิลีนแล้วก็น้ำยางไหลก็จะพูด ในเชิง เสียดสีสบประมาทหรือว่าพูดในเชิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จริงนะครับ ก็จริงเพราะว่า ตัวเอทิลีนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการกระตุ้นในการสร้างน้ำยาง หลายท่านจะเรียกชื่อเล่นว่า สารเร่งนะครับ ยาเร่งนะครับ ซึ่งในธรรมชาติแล้วเอทิลีนเนี่ย จะมีสถานะแก๊สนะครับ แก๊สหรือก๊าซตัวนี้ก็เป็นประเด็นอยู่นะครับ ภาษาอังกฤษเขียน GAS นะครับ อ่านเป็นแก๊สก็ได้ อ่านเป็นก๊าซก็ได้นะครับ คือถ้าพูดเป็นแก๊สเนี่ยก็จะตกใจน่ากลัว แต่พูดเป็นก๊าซเนี่ยรู้สึก ไม่ค่อยน่ากลัว จริงๆก็คือตัวเดียวกันนะครับ GAS พูดทับศัพท์ไปเลยแก๊สหรือก๊าซนะครับ ฮอร์โมนพืชชนิดนี้อยู่ในสถานะก๊าซนะครับ ในธรรมชาติอยู่แล้วในต้นพืช พืชสังเคราะห์เองได้ในปริมาณเล็กน้อยนะครับ ไม่มาก พวกฮอร์โมนเนี่ยมันสร้างได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราต้องการที่จะใช้ ให้ได้มากนะครับ ก็ต้องมีการเพิ่มเข้าไปนะครับ ในพืชหลาย ๆ ตัวที่เรา ไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอก เราก็ใช้ฮอร์โมนเข้าไปพวกออกซิน พวกจิบเบอเรลลินเนี่ยจิบเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันอยู่นะครับ ใช้กันอยู่ในพวกไม้ผลนะครับลำไยมะม่วงใช้อยู่ เอทิลีนเรามาใช้ในส่วนของยางพารานะครับ ในการช่วยเพิ่มผลผลิต แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว หลายๆท่านจะกลัวนะครับ กลัวเนื่องจากว่าในอดีตอาจจะเป็นในอดีตที่การใช้อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าเทคโนโลยีอาจจะไม่ดีเท่าปัจจุบันนี้นะครับ แต่หลักการในการใช้เอทิลีนก็คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่ายุคก่อนเนี่ยเขาจะนิยมใช้เป็นแบบลักษณะของเหลวนะครับ ของเหลวเป็นขวดนะครับ ของเหลวเป็นขวด ในชื่อทางสารเคมีที่อยู่ในนั้นจะเป็นชื่อว่าเอทิฟอนนะครับ ชื่อการค้าจะมีหลากหลาย แต่ว่าสารออกฤทธิ์เนี่ย ชื่อสามัญคือเอทิฟอนนะครับ ซึ่งเอทิฟอนเป็นของเหลว เมื่อของเหลวระเหยออกมาเป็นไอนะครับ มีการระเหยออกมา ก็จะให้ สารตัวหนึ่งชื่อว่าเอทิลีนนะครับ ของเหลวระเหยปุ๊บเป็นเอทิลีน ก็คือตัวเดียวกันนะครับ แต่ตอนนั้นอยู่ในสถานะของเหลว ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย การเพิ่มผลผลิตน้ำยางเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเริ่มนำเข้ามาใช้นะครับ แล้ว มันเกิดสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พอพูดถึงตัวนี้นะครับ ใช้ระบบ การเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนที่เป็นสถานะแก๊สเนี่ย จะกลัวกันนะครับ กลัวนู่นนี่นั่นเยอะเลยเหตุผล108เลยนะครับ แต่ว่า ไม่กลัว พวกที่เป็น เขาเรียกอะไรฮะที่ในทางการค้าเขาจะขายเป็น ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำเป็น สารบำรุง ที่เป็นน้ำในการฉีดพ่นในการทาหน้ายาง ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ชื่อของ ฮอร์โมนนะครับ เขาเลี่ยงการใช้คำว่าฮอร์โมนเลี่ยงคำว่าการใช้เอทิลีนนะครับ แต่เขาจะใช้คำว่าปุ๋ยน้ำปุ๋ยบำรุงสูตรพิเศษซุปเปอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะน้ำ เมื่อใช้ไปแล้ว ในการใช้ของเขานี่จะใช้การทาหรือการ ฉีด เข้าไปในเปลือกยางบริเวณหน้ายางนะครับ แล้วก็ผลผลิตยางก็เพิ่มขึ้น แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในวงการในการกรีดไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวเพราะว่าเขามองว่าเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยจริงไหมนะตัวเนี้ยสำคัญนะครับ ท่านต้องดูว่าปุ๋ยจริงไหมนะครับ ปุ๋ยมันกินเข้าไปในเปลือกได้ไหม จริงหรือเปล่านะครับ นึกภาพเหมือนคนเราเนี่ยคนเราเวลาทานอาหารเนี่ย ส่วนใหญ่ร่างกายได้รับพลังงานก็ต้องเข้าทางปากนะครับ อาจจะมีการบำรุงทางผิวนะครับ ทางผิว ที่จะเข้าไปในร่างกายก็ส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็คือเข้าทางปาก แล้วพืชล่ะครับ พืชไม่มีปาก นะครับ ไม่ได้มีปากกบเคี้ยวเหมือนมนุษย์เหมือนคนเรานะครับ แล้ว เขากินอาหารทางไหนนะครับ พืชก็จะต้องกินทาง ราก เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็คือรากเนี่ยเป็นการดูดสารอาหารเข้าไปนะครับ แล้วก็ทางใบนะครับ ใบก็จะมีปากเล็กๆอยู่ปากใบนะครับ ในการรับธาตุอาหารที่ต่างกันนะครับ มีการรับ ทางดินก็ส่วนหนึ่งทางใบส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นลำต้นส่วนที่ไม่ใช่สีเขียวเนี่ย จะเป็นส่วนน้อยมากครับน้อยมากๆเลยนะครับที่จะได้รับ ในส่วนของ ธาตุอาหารเข้าไปนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเปลือกที่ไม่ได้ผ่าน การขูดเอาเปลือกที่ตายออกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนผิวหนังคนเนี่ยครับ ที่เราใส่อะไรเข้าไปปุ๊บมันก็จะเข้าได้แค่ส่วนน้อยแค่นั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นอยู่ว่า มันเป็นสิ่งที่แปลกดีนะครับคนเราเนี่ยพอพูดเรื่องเอทิลีนเราเปิดเลยว่าตัวนี้คือเอทิลีนคือฮอร์โมนที่ช่วยในการสร้างน้ำยางแล้วก็มีข้อจำกัดในการใช้นะครับว่าต้องใช้ในต้นยางที่มีอายุตามงานวิจัยคือ11ปีขึ้นไปนะครับขนาดรอบต้นเกิน50เซนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ในลักษณะของวันนะครับเว้นอย่างน้อย2วันใช้ระยะห่างออกไปแล้วก็ต้องบำรุงรักษา ให้ได้ตามมาตรฐานเราระบุให้ชัดเจนเลยนะครับ กับ อีกส่วนหนึ่งมาเป็นลักษณะของปุ๋ยน้ำนะครับ ใช้เลยไม่มีข้อจำกัดยิ่งใช้เยอะยิ่งดี หารู้ไหมว่าอนาคตน่ะท่านจะเจอกับอะไรอันนั้นไม่ว่ากันนะครับ นี่แหละก็คือสิ่งประเด็นที่ผมอยากจะมาพูดคุยนะครับว่า มองให้ดีนะครับว่าไออยู่ในท้องตลาดที่ว่าปุ๋ยน้ำอะไรต่างๆเนี่ย มันเชื่อถือได้ขนาดไหนนะครับมี ดูใน ขวดนิดนึงว่าเขาใส่อะไรลงไปในขวดนะครับว่ามีตัวไหนที่ทำให้ ยางเนี่ยเพิ่มผลผลิตได้นะครับเพราะว่า ถ้าพูดถึงเรื่องปุ๋ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกปุ๋ยต้องกินทางรากทางใบนะครับ ถ้าเป็นฮอร์โมนเนี่ยเราเติมทางใบได้นะครับทางรากก็ได้นะครับหรือเติมทางเปลือกก็ได้นะครับ อย่างถ้าเป็นเอทิลีนถ้าใช้จริงๆอย่างของผมเนี่ย ที่ใช้อยู่ก็คือต้องขูดเปลือก แล้วก็ มีอุปกรณ์ตัวนึงติดเข้าไปในเปลือกแล้วก็เติมเอทิลีนที่เป็นแก๊สเข้าไปเพื่อให้เข้าไปทางเปลือกนะครับแต่ว่าก่อนที่เข้าเราต้องขูดเปลือกออกก่อน แล้วก็ต้องใช้ตามหลักที่เขาแนะนำมานะครับว่าต้องมีการเว้นระยะให้เหมาะสมก็คือ2วันขึ้นไปนะครับ มีการบำรุง ธาตุอาหารที่ดีนะครับความชื้นจะต้องพอนะครับ มีปริมาณน้ำที่เพียงพอนะครับถ้าอากาศ แล้งแล้วก็ความชื้นต่ำนะครับแล้วก็บำรุงรักษาไม่ดีใบยางไม่มี ก็ไม่สมควรที่จะใช้นะครับก็จะมีวิธีการใช้อยู่ ก็ประเด็นก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้ระวังกันนิดนึงนะครับ เรา อย่าไป หลงเชื่อในโฆษณากันมากนะครับแล้วก็ มันจะเกิดผลกระทบที่ในระยะยาวนะครับผมก็มาพูดคุยกัน ในเบื้องต้นนะครับว่าลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผมวันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ